หุ้นไทยเปิดตลาดภาคบ่ายวันนี้ กราฟโหดมากนะครับ เหวี่ยงยิ่งกว่า Forex อีก กราฟ TFEX ใน Time Frame ระยะสั้นนะครับ ซูมเข้าไปที่ 5 นาที โอ้โห เคลียร์บนเคลียร์ล่าง เวลา 14 นาฬิกา เป็นการลุ้นผลการประชุมกนง.นะครับ มีมติเอกฉันท์ว่าให้ลดดอกเบี้ยที่ 25 basis point ตลาดได้ทำการทิ้งลงมานะ ทิ้งลงมา โอ้โห โหดมาก ก่อนที่จะดึงกลับนะครับ หุ้นตัวใหญ่ได้ทำการทิ้งลงมา 3 ช่อง 4 ช่องก็มีนะครับ บางตัว แล้วก็ดึงกลับมาจ่อในโซนบนเนาะ ซึ่งถือว่าวันนี้เป็นตลาดที่เหวี่ยงจัดๆเลย ก็ให้ระมัดระวังในการลงทุนนะครับ มาลุ้นกันต่อว่าเซ็ตจะไปต่อได้หรือเปล่านะครับ